สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่มาพร้อมกับอาจารย์อุด้วยลุคที่ต่างไป เพราะเราไม่ได้มาสอน วันนี้เรามาเปิดโปรเจกต์ใหม่ที่ทำร่วมกัน มืออย่างนี้ก็พอ ที่ทำร่วมกันสำหรับพี่และอาจารย์อุนะคะ โปรเจกต์นี้ก็มีชื่อว่าพี่อีฟแชร์ แม่อุ
เชียร์
แม่อุเชียร์เพราะว่าพี่เนี่ยจะเอาเรื่องที่แบบน้องๆอยากพูดหรือว่าพี่อยากจะแชร์อะไร
อืม
แล้วเราก็จะเอาอาจารย์อุ
อืม
ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย
<laughs>
มา cheer up cheer up น้องๆ cheer up พี่แล้วก็เอาเรื่องต่างๆมาแชร์กันนะคะ ถ้าเราอยากฟังเรื่องอะไรเกี่ยวกับอาจารย์อุเราก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวคราวหน้าพี่กับอาจารย์อุก็จะมาแชร์มาเชียร์กันต่อไปนะคะ ส่วนวันนี้ทำไมเราถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะอาจารย์อุรู้ไหมวันนี้วันอะไร
ฮาโลวีนไงอ่า
episode แรกเป็นฮาโลวีนแล้วก็แต่งตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้หน่อยนะอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ดังมากนะคะเราก็เลยมาแต่งให้มันเป็นสไตล์ฮาโลวีนแต่ไม่ใช่ฮาโลวีนแบบผีๆนะอาจารย์อุทำเสียงผีให้ฟังหน่อย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้จะมาหลอกน้องเป็นผีแต่เราจะมาเตือนน้อง
อืม
ว่าอย่าโดนหลอกกับเรื่องผีๆเราก็เลยจะขึ้นด้วย
อืม
episode แรก ข้อสอบที่หลอกเก่งกว่า
ผี
ผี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 โอเคไหมจ๊ะลองฟังดูนะเราจะมาเตือนสิ่งที่อย่าโดนหลอกลองฟังดู
อืม
หลอกที่หนึ่งก็คือหลอกให้ลืมปรับหมายถึงว่าหลอกให้ดีใจอ่ะพอเราคำนวณเสร็จปุ๊บเรานึกว่าเราได้คำตอบแล้วมันจะมี choice รออยู่แต่มันหลอกให้เราลืมปรับอะไรบางอย่างไปตอบอีก choice หนึ่งคิดออกไหมอย่างเช่นอะไรเหมือนหลอกให้ดีใจอุ้ยได้คำตอบปุ๊บกาเลยอ่ะ
อ๋ออัตราป่ะ
บ่อยมาก ถูกต้องถูกต้องนี่คืออันดับหนึ่ง
นี่คืออันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าพอออกมาตารางนะเป็นตารางของค่า x อ่า
น่าใช่
เด็กตอบปั๊บมีคำตอบเช็คเลยแล้วสุดท้ายเป็นไงถาม why
ถาม y ถาม a ถาม b แล้วถ้าเขาถามตัวอื่นหนูต้องปรับยังไงปรับยังไง
อ่า สมการไง
เราก็ต้องมีสมการจำได้ไหมนะคะ
สมการช่วยปรับอยู่แล้วใช
ที่เราชอบเตือนในห้องว่า
่
r อะไร r ใคร
R ใคร
r ใครนะคะดูให้ดีอย่าลืมปรับแล้วมันก็จะมีสไตล์คล้ายๆกันอันเนี้ยที่ลืมปรับอีกพอหาเสร็จปุ๊บมันจะมีช้อยรออีกแล้ว
ใช่ เออนึกออกเลยไอ้พันธะไง
ใช่ถูกต้อง
อ่า
คายพลังงานหรือคายพลังงาน400กิโลจูล
ตอบเลยทั้งที่เขาถามว่าไอ้หนึ่งโมลน่ะมันขาย400แต่เวลาถามถามครึ่งโมลเอง
เราก็ต้องปรับก่อน
อ้าวต้องตอบ 200
เราก็ต้องบัญญัติไตรยางซึ่งมันง่ายมากเลยแต่ว่าชอ่บลืมอันนี้ก็คือ่
อ่า ใช่ ใช ใช
โดนหลอกให้ลืมอะไร
ปรับอืม
นะนี่คือแบบที่หนึ่ง ข้อที่2ก็คือหลอกให้สับสนวุ่นวายสับสนเพราะไม่รู้ว่าคำพูดหรือบางครั้งลืมอ่านคำพูดให้ดีอ่ะเช่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อนึกออกเลยนึกออกเลย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย
เติมน้ำ
เติมน้ำ
กับเติมจนเป็น
เติมน้ำลงไปอีก
อ่าและเติม
10 ลูกบาศก์เซน
ใช่เติมจนเป็นเท่าไหร่เออ
แต่แปลว่าเติมตนเป็น 200แล้ว มันแปลคนละแบบนะ
เห็นท่านี่จำได้เลยนึกออกเลยเนี่ย
ก็เติมลงไปอีก
อย่างนี้คือ อย่างนี้เติมจนเป็น
นี่คือ จนเป็น เราแยกแยะให้ดีใช่ไหม
เพราะ แยกให้ดี
มันก็จะมีอีกสไตล์เดียวกันหลอกให้สับสนด้วยคำพูดเรื่อง
อ๋
colligative
อ colligative จำได้ชอบนักหนาเลย อุณหภูมิ อุณหภูมิเปลี่ยนไป เท่าไหร่
นี่คือเดลต้า
อ่า
ถูกไหม
กับอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่โอ้ไม่ระวังไม่ระวังแล้วผิดซ้ำอยู่นั่นแหละอันเนี้ย
เท่าไหร่แล้วณตอนนี้ นะหลอกให้สับสนด้วยคำพูดเล็กๆน้อยๆถูกต้อง
ใช่ หลอกให้สับสนซะละอืม
นี่คือแบบที่ 2 ข้อที่3ก็คือการใช้ข้อมูลมาหลอกไม่มาหลอกเองส่งข้อมูลมาหลอกคือให้ข้อมูลให้มันแบบมีแรงจูงใจแบบว่าจงหาค่า K แล้วก็ให้สารมา A B C D ให้ทายให้มาเป็นหน่วยอะไร
โอ้ยรู้เลย
หน่วยอะไรหน่วยอะไร
โมล
เพราะว่ามันหลอกไงเพราะจริงๆค่า K มันต้องหาด้วย
อ่า โมลต่อลิตร
อย่างเงี้ยเราก็จะบอกโมลโมลโมลแล้วก็ไปแอบพูดลิตรเท่านี้ถ้าอยากใช้ก็ใช้เองสิอย่างเงี้ยถ้าใครไม่หาก็ผิดไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีช้อยคำตอบที่ไปแอบใช้ข้อมูลอันส่งมาหลอกอ่ะเข้าใจไหมไปใช้ข้อมูลผิดอันอยู่อ่ะ
อ่า อ่าใช่ ใช้โมลก็มีคำตอบใช้โมลต่อลิตรก็มีคำตอบอันเนี้ยเรียบร้อยถ้าไม่ระวัง
ใช่ เขารออยู่ มีอีกที่การส่งข้อมูลมาในรูปแบบที่เพี้ยนๆน่ะแล้วเราต้องแก้ก่อน
โอ้ ชัดมากเลยนี่เรื่องแก๊สแล้วก็โดนได้เกือบทุกคน
เรื่อง PV เท่ากับ NRT
อย่างเช่น ใช่ PV เท่ากับ NRT อุณหภูมิต้องใช้หน่วย เคลวินถูกไหมแล้วถ้าให้องศาเซลเซียสมาอย่าลืมบวกด้วย273ก่อนนะ มันก็ฉลาดนะให้มา273เลยแต่เป็นองศาเซลเซียส
เกล
เด็กก็เลยเห็น 273แล้วใช้ได้เลยเรียบร้
ียดมาก ร้ายนะร้ายมากร้ายกาจร้ายกาจ
อย หลายนะไม่เอาไปบวกนี่แหละ
อย่างเงี้ยนี่คือข้อมูลร้ายๆข้อมูลหลอกๆที่อย่าใช้ในแบบที่เขาให้มา
อ่า ใช่ ใช
ต้องระวังเองนะจ๊ะนี่คือข้อที่3
่ ระวัง อยากให้เขาจูงลงไป นะอืม
ข้อที่4ก็คือการหลอก
อ๋อหลอกตา
หลอกตาหมายความว่าโครงสร้างต่างๆในเรื่องไหนล่ะในเคมีที่มันจะมีโครงสร้างอะ
อ่า
โครงสร้างใหญ่ๆโครงสร้าง
อ๋อนึกออกแล้ว
เรื่อง
อินซี
ถูกต้องอินซีชอบหลอกตาเวลาวาดโครงสร้างมานะสมมุติเป็นช้อยเล็กๆแล้วถามว่าโครงสร้าง2อันต่อไปนี้2อันต่อไปนี้อาจารย์อุ
อ่า อ่า
อาจารย์อยากทำตามสิสองอันต่อไปนี้เนี่ยนะคะเป็นไอโซเมอร์กันไหมไอโซเมอร์แปลว่า
อ่า มันดูเหมือนต่างนะ
ไอโซเมอร์ก็คือสูตรเหมือนนะสมมติเราเช็คแล้วอุ้ยสูตรเหมือนมากเลยแต่โครงสร้างเนี่ยมันต่างเนี่ยตอบเลยตอบเลยไอโซเมอร์โครงสร้างต่างถามจริงต่างจริงเปล่าวะ
อ่า อ่า
หลอกตา
อ่า
นี่เห็นป่ะ
อ่าเหมือนกันฮะ
น้องต้องรู้จักการ หักงอรูปอย่าให้มันหลอกตาเราเข้าใจไหมบางครั้งมันเป็นแค่เรื่องการหลอกตา
อื ม อ่าใช่ใช่อันนี้ก็โดนบ่อยโดนบ่อย
เรื่องเนี้ย เรื่องพวกโครงสร้างนะหักงอให้ดีก่อน
เอ้ย ใช่อีกอันนึงบ่อยกว่านี้อีกนะ
หลอกตาเนี่ยเหรอ
หลอกตาอย่างเช่นถามว่า ข้อใดยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะไฮโดรเจน
อ๋อรู้เลยรู้เลยหลอกตามากหลอกตามาก
อ่านึกออกเลยใช่ไหมเนี่ย เราก็บอกว่าไฮโดรเจนนะพันธะไฮโดรเจนต้องไฮโดรเจนติดตัวที่เอียนสูงนะ
F
F
O
O
N
N
นะ F O N ใช่ไหม
F O N ถ้าทำไม F O N เด็กจะรู้หมดเลยแต่พอไปเห็นโครงสร้างปั๊บอ๋อมันต้องติดใช่ไหมอาจารย์ต้องติดใช่ไหมต้องติดพอไปเห็นซัลฟูริก
เออ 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 เห็นสูตรมันใช่ไหม
H2 SO4 โอ้โห
อ่าฮะ
S มันกั้นตรงกลางเพราะฉะนั้นมันไม่ติด
อ๋อมันไม่ติด
ไม่ติดก็เลยไม่ใช่จบเลย
มันไม่ใช่ เนี่ย
ต้องบอกแล้วทุกครั้งว่าเวลาติดต้องแตกเป็นโครงสร้างก่อน
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าแตกเป็นโครงสร้างปั๊บไฮโดรเจนจะติดกับ O ทันทีเพราะฉะนั้นนี่คือการหลอกตาที่แบบว่า
หลอกตาคือมองสูตรมองสูตรแล้วจะเอาไปตอบ่เลยสูตรมันเขียนว่าอย่างนั้นฉันเห็นอย่างนั้นฉันก็คิดอย่างนั้นไม่ใช่
ใช อ่า ใช่ ตอบเลยเรียบร้อยเลยใช่ไหม
นะคะ ดูโครงสร้างดูอะไรดูการหักงอให้ดีทำท่าหลอกตา
ใช่ใช่
พร้อม3 4หลอก ปล่อยให้เราทำคนเดียว
ตา
หลอกตา
<laughs>
โอเค ข้อที่5นะจ๊ะข้อที่5เนี่ยข้ออื่นๆเนี่ยนะมันเหมือนกับโจทย์เนี่ยมันร้ายกับเรานะคะโจทย์มันส่งนู่นส่งนี่มันหลอกมันช่างน่ากลัวแต่ข้อสุดท้ายเนี่ยน่ากลัวสุด
อืมอืม เพราะอะไร
โดนหลอกด้วย
ตัวเอง
ตัวเองนะคะก็คือผีในที่นี้คือเราผีคือเราหมายความว่าเราเนี่ยทำข้อสอบเขาบอกว่าจงตอบจากมากไปน้อยโอ้โหผิดง่ายๆไปตอบน้อยไปมาก
อืม
pH สูงไปต่ำไปตอบ
อ่ะ
pH ต่ำไปสูง
โอ้ยเจอบ่อยที่สุดใช
ผีคือเราผีคือเรานะคะ
่ เจอบ่อยที่สุดและเสียใจ
ไม่มีใครหลอกเราเลยหลอกตัวเองอย่างเงี้ยเขาเรียกหลอกตัวเองนะจ๊ะต้องระวังให้ดีนะคะอันนี้กลายเป็นสิ่งที่โอ้ยคนผิดเยอะสุดเลยนะ
ถูกไหม ใช่ อืม ใช
แล้วผีเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครผีคือเราเนี่ยนะคะเพราะว่า
่ ใช่ <chuckles>
เก่งสุดระดับได้100เต็มได้99อย่างเงี้ยก็ยังโดนหลอกด้วยข้อแบบนี้
ใช
ถูกไหม่อันนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะคะอย่าไปผีในห้องสอบและการหลอกตัวเองอีกแบบนึงนะอันนี้หลอกตั้งแต่อยู่บ้านเลยก็คือ คิดว่าเราพร้อมมากเราไม่ต้องฝึกโจทย์แล้วเราเรียนทุกอย่างครบแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราพร้อมทั้งๆที่จริงๆแล้วเรายังไม่ได้ฝึกเรายังไม่ได้พร้อมอย่าหลอกตัวเองรีบเอามาฝึกรีบเอามาดูถ้าเกิดเราไม่พร้อมจริงเราจะได้มีเวลาปรับตัวไงคะเราจะได้ไม่หลอกตัวเองนี่เป็นการหลอกตัวเองอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นฝากไว้ตรงนี้ให้อาจารย์อุฝากเตือนน้องๆหน่อย
เนี่ยแหละอย่าหลอกตัวเองนะลูกเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่พร้อมจริงๆเราไม่ได้ฝึกฝนจริงๆเราหลอกตัวเองตลอดเวลาเราเก่งเราพร้อมแล้วเราจะมาเสียใจตอน ผลออกมาหรือออกจากห้องสอบเราจะร้องไห้เพราะเราหลอกตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเตรียมให้พร้อมและไม่หลอกตัวเองและไม่ให้ใครมาหลอกเราด้วย นั่นคือเราพร้อมที่สุด
ถูกต้องนะคะเพราะอะไร
ผิดเพราะทำไม่ได้ ไม่เสียใจเท่ากับโดนหลอก อย่าโดนหลอกนะลูก
จริงอันนี้จริงนะจ๊ะแล้วก็ EP นี้เราก็จบกันไปนะคะเดี๋ยว EP หน้าถ้าเกิดอยากให้พี่อีฟมาชวนแม่อุคุยเรื่องอะไรนะคะเราก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้นะแล้วก็อาจจะมาคุยกันอีกนะคะรอคอมเมนต์จากน้องๆและ วันนี้เราแต่งตัวมาจะรู้ไหมเรา เรื่องอะไร
ถูกหลอก <laughs>
ถูกหลอกให้แต่งมานี่อาจารย์รู้ไหมว่าอันเนี้ยนะมันเป็น ซีรีส์เรื่องหนึ่งนะที่ดังมากนะแล้วก็เนี่ย เลขตัวนี้มีความสำคัญนะเลขเนี้ยอาจารย์อุไป Google เลขเนี้ยนะ คนที่แสดงคนเนี้ยหน้าเหมือนอาจารย์อุเลย
อุ้ยแก่ที่สุด
อ้าวรู้นี่แสดงว่าเคยดูแหมหน้าเหมือนเลยน้องไป
<laughs>
Google เนี่ย001เนี่ยเหมือน
รู้
นะแล้ววันนี้เสื้อสวยๆอันนี้ เราสวยมากเราอ่ะ EP 1เราก็มีสปอนเซอร์เข้าละ อันนี้เราก็มีสปอนเซอร์ขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับเสื้อสวยๆนะคะเดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากได้เสื้อเท่แบบนี้เราก็ไปเปิดลิงก์ดูได้นะคะเอาเหมือนอาจารย์อูก็ได้001นะคะ
001นะลูก
แล้วก็ฝากไว้สปอนเซอร์อื่นๆก็สามารถเข้าเราได้ใน episode หน้าๆนะคะวันนี้เราก็ไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกัน episode หน้าจ้า